ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ไว้เอาไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ตอนที่ หกสิบหก ดื่มเหล้าวนไป ฉันว่าแล้วไง นายก็ยังไม่ยอมรับหนีไปกับคนอื่นแล้ว หลูจื้อถาม ไม่ได้หนีก็แค่ผมสอบเข้าเรียนไกลไปหน่อยแล้วเขาไม่อยากรอก็แค่นั้น ชุยหังพูด เขาตักอาหารเข้าปากคำหนึ่งจากนั้นตามด้วยเบียร์อีกอึกใหญ่ ถึงแม้ว่าเขาจะคออ่อนแต่เพราะเรื่องในใจของเขาตอนนี้มันอึดอัดมากจริงๆ ดังนั้นแค่ยกสามทีเบียร์ทั้งขวดก็ถูกดื่มจนเกือบหมดแล้ว นายดื่มเร็วเกินไปแล้วเป็นผีกระหายน้ำมาเกิดหรือไง หลูจื้อมองท่าทางของชุยหังแล้วก็แอบตกใจไม่น้อย ชุยหังยิ้มยิ้มตอนนี้สติของเขาเริ่มจะล่องลอยแล้วนิดหน่อย ไม่เป็นไร ผมชินแล้ว พูดจบแล้วยังจะเรอออกมาอีกด้วยไอของแอลกอฮอล์ในเบียร์ตีกลับขึ้นมาทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เถ้าแก่เบียร์อีกสอง หลูจื้อพูด ไม่นานเบียร์ก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะชุยหังค่อยๆผ่อนคลายลงแล้วประโยชน์ของแอลกอฮอล์ทำให้ความตื่นเต้นของเขาก่อนหน้านี้ความรู้สึกที่ต้องคอยระมัดระวังนั้นถูกความเจ็บปวดภายในใจเข้ามาแทน ไม่ว่าวันนี้นายจะดื่มไปเท่าไหร่ พรุ่งนี้ยังต้องฝึกต่อได้ยินหรือเปล่า หลูจื้อมองอยู่ตรงข้ามเขาพลางพูดย้ำขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า ชุยหังพยักหน้าพลางพูดผมรู้แล้วไม่อย่างนั้นจะถูกจัดการเอาง่ายๆหลูจื้อยิ้มออกมาแล้วพูดรู้ก็ดีแล้ว ชุยหังยกขวดเบียร์ขึ้นพลางพูดกับหลูจื้อครูฝึกขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรฉันขอบคุณที่ฉันรังแกนายหรอแม้ว่าปากของหลูจื้อจะยังพูดจาเยาะเย้ยแต่ก็ยกแก้วเบียร์ในมือขึ้นมาเขาไม่ค่อยชินกับการดื่มเบียร์จากขวดเท่าไหร่ ชุยหังคิดพักหนึ่งรู้สึกได้ว่าตอนนี้ยังได้สติเพียงแค่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มช้าลง เขากำลังคิดว่าเบียร์ทางนี้ส่วนประกอบไม่เหมือนกันหรือเปล่าเพราะดื่มไปแล้วรู้สึกมันตีขึ้นหัว ก็ขอบคุณนั่นแหละครับผมหมดขวดนะส่วนคุณก็ตามใจชุยหังพูด เดิมหลังจากที่เขาดื่มลงไปสามอึกใหญ่แล้วภายในขวดมันยังมีเบียร์เหลืออยู่อีกนิดหน่อย เขาจัดการดื่มเบียร์ที่เหลืออยู่ในขวดภายในอึกเดียวหลูจื้อมองเขาโดยที่ตาแทบไม่กระพริบเหมือนกับรู้จักเขาคนใหม่ยังไงอย่างนั้น เจ็บปวดขนาดนั้นเลยหรอหลูจื้อถาม ชุยหังตอบกลับก็ไม่ใช่เพราะเจ็บปวดซะทั้งหมดมันหลายเรื่องรวมเข้าด้วยกัน พูดจบเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรหันไปเปิดฝาเบียร์อีกขวดออก หลูจื้อดูท่าทางของเขาเหมือนว่าตั้งใจจะดื่มให้ตัวเองน็อกไปเลยจริงๆจึงพูดออกมาตรงๆนายเบาๆหน่อยก็ดีนะดื่มเยอะเกินไปฉันไม่ยุ่งด้วยนะ ไม่มีทางผมแรงแค่นั้นดื่มเมาแล้วก็ไม่มีทางโวยวายชุยหังพูด ตอนนี้เขายังพอมีสติอยู่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยแต่ก็พอจะรักษาให้ตัวเองตื่นตัวอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นี้มักจะกล้าพูดในสิ่งที่ปกติไม่กล้า ถ้าบอกว่าแอลกอฮอล์ทำให้คนใจกล้าเหมือนหมีหลักก็เขาก็คือหมีใจกล้าตัวนั้น แต่เมื่อยิ่งดื่มเบียร์ลงไปมากเท่าไหร่เขาก็เริ่มจะรู้สึกสูญเสียการควบคุมมากเท่านั้น เมื่อคุณดื่มเหล้าขณะที่รู้สึกมีความสุขดื่มยังไงก็จะไม่มีทางเมาแต่เมื่อคุณดื่มเหล้าขณะที่กำลังทุกข์จะดื่มยังไงก็รู้สึกเจ็บปวดทรมาน ชุยหังนับเป็นพวกแบบหลังพอดี แฟนนายดูดีหรือเปล่าหลูจื้อถามขึ้น ชุยหังพยายามกำสายใยนั้นให้ออกห่างๆและในวินาทีนั้นเองมันก็ถูกดึงกลับมาใหม่อีกครั้ง เขาใช้สติสัมปชัญญะเฮือกสุดท้ายบอกกับตัวเองว่าอย่าพูดออกไปจนหมดเด็ดขาด เผื่อว่าทำหลูจื้อตกใจหนีไปแล้วต่อไปจะสู้หน้ากันยังไง ดังนั้นเขาจึงพูดว่าดูดีไม่ดูดีก็นอกใจไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเหลือเยื่อใยแล้วแผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทราหนึ่งหลูจื้อพูด พูดจบเขายังถอนหายใจตามอีกด้วยดูเหมือนว่าจะคิดถึงเรื่องของตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกัน ชุยหังยิ้มออกมาพลางพูดต่อครูฝึกอย่ามาล้อเล่นกับผมเลยคุณหล่อออกขนาดนี้ถ้าผมเป็นผู้หญิงก็คงจะจีบคุณผู้หญิงที่ไหนจะตาบอดไม่สนใจคุณแล้ววิ่งหนีไปกับคนอื่น ช่องมาแฟง เอส ไอ ตอนที่หกสิบเจ็ดให้ผมจูบหน่อย หลูจื้อมองท่าทางของชุยหังก็รู้ว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์น่าจะออกฤทธิ์แล้วเขาดื่มเหล้าไม่ได้จริงๆด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาทรมานแบบนี้ด้วย ในกองทัพไม่ค่อยมีเวลาได้ออกมา พวกผู้หญิงมักต้องการให้อยู่ด้วยตลอด แต่นายกลับไม่มีเวลาให้เขาก็ต้องหนีไปหาคนอื่นเป็นธรรมดา อีกอย่างแฟนคนก่อนก็เป็นคนอื่นแนะนำให้ไม่ได้มีความรู้สึกพื้นฐานอะไรต่อกันเป็นทุนอยู่แล้วด้วย หลูจื้อพูด สายตาของชุยหังเริ่มจะเลือนรางแล้วเขาพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นในกองทัพพวกคุณก็มีผู้หญิงไม่ใช่หรอ คิดอะไรของนายน่ะ นายคิดว่ากองทัพเป็นที่สำหรับพลอดรักหรือไง ความกล้าหาญของชุยหังได้ถูกฤทธิ์แอลกอฮอล์กระตุ้นขึ้นมาแล้ว ชิมีอะไรล่ะไม่ใช่ว่าจิ้งจอกเยอะเนื้อน้อยหรอ นายลงมือช้าเกินไปแล้วมั้ง ชุยหังยิ่งจะปล่อยตัวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่แปลกก็คือขนาดหลูจื้อเห็นท่าทางแบบนี้ของเขาแล้วแต่กลับไม่รู้สึกเกลียดมันเลยแต่กลับรู้สึกน่าสนใจด้วยซ้ำ นายไม่กลัวว่าพรุ่งนี้ฉันจะแก้แค้นนายอีกหรอ ไม่ทันทำอะไรก็เอาแต่ขู่ฉันเก่งนักก็พาฉันกลับไปฝึกในกองทัพของพวกนายเลยสิ ชุยหังพูด ไม่ได้ ตอนนี้กองทัพของเราไม่รับคนเพิ่มแล้ว หลูจื้อพูด ชุยหังพูดออกมาอย่างไม่คิด ถ้าฉันได้เข้าไปจะทำให้พวกทหารผู้ชายหน้าตาหล่อๆของพวกนายวุ่นวายกันให้หมดเลย หลูจื้อหัวเราะพลางพูดต่อ นายอยากจะวุ่นวายยังไง ไม่ว่าจะวุ่นวายยังไง ทำได้แค่เข้าใจโดยสัญชาตญาณไม่สามารถพูดออกมาได้ ชุยหังพูด ถ้าอย่างนั้นนายลองวุ่นวายกับฉันดูก่อนสิฉันจะดูว่านายมีความสามารถอะไร ชุยหังมองหลูจื้อที่ท่าทางเหมือนจะไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างก่อนจะยิ้มออกมาน้อยๆแล้วส่ายหน้าไปมา ไม่ได้ กับนายไม่ได้ ทำไมกับฉันถึงไม่ได้ นายกลัวฉันจะเอาคืนหรอ หลูจื้อถาม ชุยหังพูดต่อ นายเป็นชายแท้อย่าเอาแต่มายั่วฉันไปยั่วฉันมาอยู่เลยน่า ยั่วจนติดประกายไฟขึ้นมาทีนี้มันจะเป็นปัญหาของใครล่ะ หลูจื้อนิ่งไปแล้วเพราะไม่เข้าใจความหมายของชุยหัง ใครยั่วนายเล่า เจ้าเด็กนี่ทำไมพอเหล้าเข้าปากหน่อยก็เริ่มพูดจาเลอะเทอะอีกแล้ว ชุยหังยิ้มพลางส่ายหน้าไปมา ท้ายที่สุดพวกผู้ชายแท้อย่างพวกเขาโดยเฉพาะผู้ชายแท้ที่เป็นทหารก็ไม่มีทางเข้าใจโลกของพวกเขาหรอก พูดสิอย่าเอาแต่ส่ายหัวแบบนี้สรุปมันหมายความว่ายังไงพูดกับฉันให้เข้าใจ หลูจื้อเหมือนกับพวกเส้นเอ็นตึงๆที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องรู้คำตอบให้ได้ ชุยหังดื่มเบียร์ลงไปอีกอึกแล้วถือโอกาสที่ตัวเองยังมีความกล้าอยู่นั้นพูดมันออกไป นายจะให้ฉันพูดอะไร เผื่อว่าฉันตกหลุมรักนายจะทำยังไง หลูจื้อตะลึงไปอีกครั้งก่อนจะถามขึ้นอีก นายหมายความว่ายังไงกันแน่ นายชอบผู้ชาย ถึงแม้ความกล้าของชุยหังในตอนนี้มันจะมีมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้ดื่มอยู่นิดหน่อยแต่ว่าสติยังคงตื่นตัวอยู่ ดังนั้นภายในใจของเขาถึงกับกระตุกอย่างแรง เมื่อครู่นี้ตอนที่หลูจื้อถามประโยคนี้ขึ้นมานั้น ท่าทางนั้นของเขาดูเหมือนเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อมัน แต่ในเมื่อไหนๆเขาก็ถามขึ้นมาแล้วตัวเองก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปกปิดอีกต่อไป ถ้าเขารู้สึกว่ามันน่ารังเกียจก็ให้เขาถอยห่างออกไปหน่อยก็เรียบร้อยแล้ว อืมทำไมหรอ เขาถามกลับ บ้ากำลังล้อฉันเล่นอยู่หรือเปล่า ปฏิกิริยาตอบสนองของหลูจื้อค่อนข้างแปลก เรื่องนี้มีอะไรต้องล้อเล่น ในเมื่อผมไม่ได้เข้าไปเกะกะเรื่องของใครถ้าคุณรู้สึกว่ามันน่ารังเกียจก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมแล้วนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็อย่าสนใจอะไรผมอีกเลย ผมไม่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยใครแค่ไม่รู้สึกละอายใจตัวเองก็พอแล้ว ชุยหังพูดจบก็ยกเบียร์ที่เหลืออยู่ในขวดที่สองขึ้นดื่มจนหมด หลูจื้อมองเขาโดยไม่พูดอะไรได้พักใหญ่ เขาคงจะกำลังทำความเข้าใจอยู่ว่าเมื่อครู่ชุยหังพูดอะไรกับเขา ชุยหังลุกขึ้นยืนแล้วอยากจะพูดอะไรกับหลูจื้ออีกสักหน่อยคิดไม่ถึงว่าเท้าของตัวเองจะสะดุดเข้ากับขาโต๊ะจนพุ่งพรวดไปข้างหน้า หลูจื้อตอบสนองกลับอย่างรวดเร็วรีบพุ่งเข้ามาประคองเขาไว้ ใบหน้าของชุยหังซุกเข้าที่คอของหลูจื้อพอดีกลิ่นลมหายใจแบบผู้ชายมันทำให้เขาใจสั่นรัว ขณะที่แม้แต่ตัวชุยหังเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไปนั้นจู่ๆเขาก็ค่อยๆเอียงหัวจากนั้นก็จูบหลูจื้อเบาๆหนึ่งแผ่นดินไม่ไร้เถ้าใบพุทรา หมายถึงสิ่งที่ปรารถนาหรือต้องการนั้นไม่ได้มีเพียงแค่นี้แต่ยังมีให้เลือกอีกมากมาย